เทคนิค การทำให้เห็ดผึ้งขมหรือเห็ดยูคาให้ไม่ขมนะคะ ต้มน้ำให้เดือด เหยาะเกลือลงไปนิดนึง ประมาณ ครึ่งช้อน แล้วแต่ปริมาณของเห็ดที่เราจะทำให้ไม่ขมเนาะแล้วก็ ใส่มะขามเปียกลงไปหรือถ้าเพื่อนๆมียอดมะขามอ่อนก็ ใช้แทนกันได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ รอให้น้ำเดือด ปุดๆเต็มที่แล้วก็ เทเห็ด ผึ้งขมที่เราเตรียมไว้ เทใส่ลงไปรอสักต้มต้มต่อไปประมาณ อีกประมาณห้านาทีค่ะ หลังจากที่เราต้ม ครบห้านาทีนะคะเราก็ตักออกมา พักเอาไว้ในน้ำเย็นค่ะ น้ำที่เราเตรียมเอาไว้น้ำก็คือน้ำจากอุณหภูมิปกตินะคะ พักเอาไว้ในน้ำเย็นสักประมาณ รอรอให้มันเย็นนะคะเราค่อย ไป ประกอบอาหารได้หรือว่า เราล้างเสร็จเราก็แกงหรือจะทำ อาหารอย่างอื่นได้เลยค่ะแต่อันนี้Luneeจะเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ถ้าจะเอาไว้กินนานก็คือพอได้อย่างนี้แล้วนะคะพอพอเห็ดเย็นแล้ว เราก็แพ็คใส่ถุงพลาสติก เอาเข้าช่องฟิตเอาไว้ค่ะเวลาเราจะเอาออกมาทำแกงหรือทำกินเราก็ค่อยเอามา ละลาย ละลายให้น้ำแข็งละลายแล้วก็ทำอาหารได้ตามปกติค่ะรสชาติเขาก็จะเหมือนเดิมกรุบกรอบเหมือนเดิมค่ะ หรือตอนที่ตอนที่แกงถ้าเป็นแกงประมาณว่าแกงส้มก็ใส่ ยอดกระเจี๊ยบขาว หรือยอดมะขามอ่อนได้นะคะ จะทำให้ รสขม คายลงได้ ก็จะถ้าคนที่ชอบขมก็จะแบบว่าขมพอดีนะคะไม่ได้ขมมากนะคะ ขมแบบ ขมอำลำบานเฮ้านะคะ กรุบกรอบกรุบกรอบ ได้อย่างนี้แล้วก็ ใส่ถุงเข้าตู้เย็นเข้าช่องฟรีซค่ะเวลาจะกินก็ค่อยเอาออกมาทำกินนะคะ กระเจี๊ยบขาวช่วยให้เห็ดยูคาไม่ขมนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ยอดกระเจี๊ยบขาวค่ะจะออกรสเปรี้ยวหน่อยนึง ใส่ดอกขจร ใส่ดอกขจิกหอมๆคลิปเก็บเห็ด เป็นคลิปในฝัน คลิปที่อยากทำมากที่สุด
มันหลาย
แซ่บมาก
บ้านเราก็สอน
ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดี